欢迎收听 Taipei Connection Podcast。
สวัสดีค่ะ อยู่ใน Taipei Connection Podcast อี พี ที่ แปด ค่ะ เบื่อกันหรือยังกับการเปิดเปิดรายการแบบนี้เนาะ <laughs> ก็อยู่กับแพรซูเช่นเคยนะคะ แล้วก็อยู่กับ Taipei Connection นะคะ podcast ที่จะมาแนะนำการเรียนต่อในไต้หวัน ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบ อี พี แล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้เนาะ ก็แน่นอนว่าก็จะต้องค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะ เนื้อหาใน อี พี นี้ก็เกี่ยวกับการ เอ่อ กิจกรรมนอกห้องเรียนมีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราคุยกันเรื่องแบบบรรยากาศการเรียนไปแล้วเนาะ อาทิตย์นี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมที่หลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรกันได้บ้าง ก่อนอื่นเลยเราขอเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งก็ เหมือนกับว่าจะผ่านมาเยอะพอสมควรเนาะ เอ่อย้ำอีกทีหนึ่งว่ามหาวิทยาลัยที่เราเรียนเนี่ยก็คือ เอ็น ซี ซี ยู เนาะ ซึ่ง เอ่อ มหาวิทยาลัยเนี้ย ซึ่งเราเข้าใจว่าหลายๆมหาวิทยาลัยในไต้หวันก็น่าจะมีอะไรแบบนี้เหมือนๆกันนะคะ ก็คือเทศกาลชมรมช่วงแบบต้นเทอม ประมาณแบบเทอมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เทอมเขาเรียกอะไรนะ เปิดเทอมช่วงแบบ fall semester ฤดูใบไม้ร่วง อืม ก็คือพอเปิดเทอมมาเนี่ย ก็จะเหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่นเลยที่จะมีแบบว่าเหมือนแต่ละชมรมในมหาวิทยาลัยก็จะมาตั้งบูธแล้วก็มีรุ่นพี่มาประชาสัมพันธ์ชมรมของตัวเองนะ ซึ่งเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยจริงๆ ก็คือจะมีแบบว่าชมรมการแสดงชมรม เต้นรำชมรมแบบว่าเบสบอลชมรมอะไรต่างๆมากมายเนาะ อ๋อ แล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรอะ มหาวิทยาลัยเราก็จะมีแบบเทนนิส เทควันโดเนาะ แล้วก็มีชมรมเต้น เต้นแท็บ ชมรมวาดการ์ตูน ชมรมดนตรีแจ๊ส ดนตรีคลาสสิก อะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งทุกชมรมที่เขามาตั้งหาสมาชิกเนี่ย ก็คือ มีกิจกรรม แล้วก็มีการซ้อมกันอย่างจริงจัง โดยที่ เอ่อ เราก็เคยไปเดินเดินอยู่ ก็คือเดินสอง เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยสองปี ก็คือไปเดินทั้งสองปี เพราะว่าก็อยากรู้ว่า เออ เขาทำอะไรกันบ้าง แต่ว่าก็คือจริงๆ ด้วยความที่เรียนปอโทแล้ว ก็คือจะไม่ค่อยแบบอยากไปทำกิจกรรมอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่แล้วเนาะ แต่ว่าจริงๆก็คือเพื่อนเราบางคนก็ไปทำเหมือนกัน แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้ไปเข้าร่วมชมรมหนึ่งก็คือชมรมโยคะนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเข้าร่วมขนาดนั้นได้ไหม ก็คือเหมือนเราไปลงชื่อ แล้วก็จ่ายเงินให้กับชมรม ถ้าจำไม่ผิดก็คือเทอมละ สามร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน ประมาณนี้นะคะ ก็คือจำ จำได้ว่าถูกมากอะ หลังจากนั้นก็คือเราจะสามารถเข้าไปแบบคลาส เข้าไปในคลาสโยคะของชมรมได้แบบว่าฟรีตลอดเทอมเลยนะคะ แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าการที่เราแบบเอาเงินไปจ่ายเขาแล้วก็ลงชื่อเนี่ย มันคือการที่เราเป็นสมาชิกชมรมด้วยหรือเปล่า แต่ว่าก็คือเหมือนเราอะ เหมือนเราเข้าใจว่าเราไปลงชื่อเพื่อที่จะได้แบบไปฝึกโยคะฟรีอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ อืม ในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย สำหรับคนที่มาเรียนภาษาจีนนอกจากจะมาแบบว่า ถ้าถ้าเป็นพวกชมรมใช่ไหม คือบางที่เนี่ยบางมหาวิทยาลัยก็คือสำหรับคนที่มาเรียนแบบ เอ่อ ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกที่จะเข้าร่วมได้เนาะ แต่บางที่เนี่ยก็คือสามารถคนที่มาเรียนภาษาจีนก็สามารถเข้าร่วมชมรมได้เหมือนกัน แต่ว่าในหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะ สำหรับคนที่มาเรียนภาษาจีนเนี่ย เขาก็จะมีโปรแกรมจับคู่ buddy กับคนไต้หวันให้โดยเฉพาะนะ เพื่อที่จะให้แบบ buddy คนไต้หวันของเราเนี่ยคอยดูแลคอยแบบเหมือนแบบแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมอะไรกับเราอย่างนี้ด้วย ซึ่งเราถือว่าแบบก็ดีมากเลย เพราะบางทีแบบการที่เรามาเรียนภาษาเท่ากับว่าภาษาเราอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงใช่ไหม การที่มี buddy คนไต้หวันนอกจากจะช่วยแบบว่าช่วยเหลือเราในเรื่องต่างๆแล้วนะคะ แต่ก็ยังแบบสามารถแบบได้ฝึกภาษาด้วยในแบบภาษาที่เราเรียนมาจากในห้องเรามาถามกับเพื่อนได้ว่าเอ้ยอันนี้มันคืออย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ดีมากเลย สำหรับเราเนาะก็คือที่เราบอกว่าเราไม่ได้เข้าร่วมชมรมในมหาวิทยาลัยเท่าไหร่นอกจากชมรมโยคะที่เอาไว้ฝึกโยคะนะคะ ก็คือเรายังไปแบบว่าเหมือนเต้นสวิงนอกรั้วมหาวิทยาลัย เต้นสวิงก็คือจะว่าไงดี มันคือก็คือการเต้นรำแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือแบบเหมือนเต้นด้วยเพลงแจ๊สอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในกรุงเทพก็มี community Bangkok Swing เหมือนกันนะ ซึ่งก็คือเราอะเคยเต้นสวิงตั้งแต่สมัยอยู่กรุงเทพไปแล้ว แล้วพอมาไทเปก็เลยเหมือนอยากจะอยากจะเต้นต่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่เราไปเข้า community เต้นสวิงที่ไทเปก็คือทำให้เราได้เพื่อนเยอะมาก โดยเฉพาะแบบเพื่อนที่เป็นคนไต้หวัน ก็คือช่วงที่มาใหม่ๆเนี่ย นอกจากเพื่อนที่เป็นคลาส เอ่อ เขาเรียกอะไร เพื่อนร่วม เพื่อนร่วมห้องของเรา เพื่อนร่วมแบบห้องเรียนของเรา ก็คือถงเฉวยต่างๆ เอ๊ะ ทำไมเราจู่ๆก็นึกภาษาอังกฤษไม่ออก <laughs> คำว่าถงเฉวยภาษาอังกฤษคืออะไร ก็คือเพื่อน เพื่อนที่เรียนด้วยกันของเรา แต่ว่านอกจากนั้นน่ะ ก็ยังมีเพื่อนคนไต้หวันที่ ที่เต้นสวิงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกงานรวมตัวนักเรียนไทยในไต้หวันนะ ซึ่งอันนี้เทปที่แล้วก็คือได้พูดไปบ้างแล้ว ก็คือปกติแล้วเนี่ยทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมแบบเนี้ยตัวโดยสำนักงานการค้าของ ของไทยในไต้หวันนะคะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหม เพราะว่ามันติด เอ่อ โควิด แล้วก็ไม่ได้จัดมาสักพักนึงแล้วเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือแบบ Taipei Connection อะไรเงี้ย ก็ ก็มีการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนไทยในไต้หวันอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาก็มีการแบบจัดงานปาร์ตี้ปีใหม่จับสลากอะไรเงี้ยของนักเรียนไทยกันเอง ขอบอกได้เลยว่าเออก็สนุกมากเนาะ แล้วก็อืมอย่างที่บอกว่าในไทเปหรือในไต้หวันเนี่ยเขามีสถานที่สาธารณะเยอะ แล้วก็มันเป็นสถานที่สา- สาธารณะที่แบบ คนใช้ได้จริงอะอย่างแบบไปปีนเขาไปปิกนิกไปขี่จักรยานอะไรเงี้ยคือทุกที่อะมันมีเซนส์ของความแบบว่า ใช้ได้จริงๆอะไรเงี้ยอย่างตอนเราอยู่ไทยอะเวลาเราไปสวนสาธารณะไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมคือบางสวนอะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราสามารถเอาเสื่อมาปูเองได้ไหมนะ แล้วเราก็ลงไปนั่งเองได้ไหมนะคือเพราะว่าบางที่มันจะเหมือนกับว่ามีมีเจ้าถิ่นอยู่ใช่ไหมที่จะคอยแบบเช่าเสื่อไหมคะเช่าเสื่อไหมคะแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราเอาเสื่อไปเองอะเราจะโดนแบบเหมือนโดนคอมเมนต์นิดนึงหรือว่าแบบ มันจะมีเซนส์ของความแบบห้ามทำแบบนี้ในสวนสาธารณะห้ามทำแบบนั้น ใน ในที่แบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันมีเซนส์ของความแบบทำนู่นไม่ได้ทำนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาไต้หวันช่วงแรกๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้า มันก็ทำได้นี่ทำไมอยู่ที่ไทยมันถึงทำไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างที่เราเคยบอกไว้ในเทปต้นๆว่าในไต้หวันเนี่ยมันมันแบบมันอาจจะอยู่ไต้หวันมันไม่ได้ตื่นเต้นถ้าเราอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ในหลายๆหลายๆจังหวัดที่ไทยเนาะแต่ว่าการที่เราได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่าง ที่ไต้หวันทำได้แต่ว่าที่ไทยทำไม่ได้มันก็ทำให้ เราได้ประสบการณ์ที่ แปลกใหม่ เรียกว่าแปลกใหม่ได้ไหมคือบางอย่างมันก็ดูแบบเป็นเรื่องแบบธรรมดาแหละแต่ว่าเราทำที่ไทยไม่ได้ไงมันก็เลยแปลกใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างงี้เหมือนกันเนาะ ก็อืม อยากรู้ก็ต้องมาเองเนาะก็คือ มันต้องมามาลองทำมาสัมผัสเองจริงๆอะอย่างแบบพวกชมรมในมหาวิทยาลัยในฐานะคนที่ไม่เคยเข้าร่วมมันก็บอกไม่ถูกว่าเออมันดียังไงมันสนุกยังไงเพียงแต่บอกได้แค่ว่าเออบางทีเวลาแบบเราเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยเงี้ยเราก็จะเจอแบบชมรมเต้นแบบเหมือนนัดกันมาซ้อมเต้นทุกวันแบบทุกวันจริงๆตั้งแต่ประมาณสักสี่ห้าโมงจนยันเที่ยงคืนอะไรเงี้ยก็ยังเต้นกันอยู่แบบงงมากเต้นกันได้ยังไงต้องแบบหกหกเจ็ดชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เออก็คือเขาเต้นแบบเขาเต้นอะไรเขาซ้อมกันจริงจังเนาะมันก็คือเรารู้สึกว่าเออมันเป็น เขาเรียกอะไรกิจกรรมที่ ที่น่าสนใจแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนจริงจังอะคือมันดูเป็นการแบบ เป็นกิจกรรมนอกห้องเรียนเนาะมันดูเป็นอะไรที่แบบเอ้ย ทำไมเราจะต้องมาจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเฮ้ยทุกคนจริงจังจริงๆเออเราก็รู้สึกว่า มัน มันต้องมาสัมผัสเองมารู้สึกเองมาทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม นอกจากที่เราจะได้แบบว่าทำกิจกรรมต่างๆกับคนไต้หวันแล้วเนี่ยก็คือมันก็เป็นผลพลอยได้อย่างนึงคือการที่เราได้ทำกิจกรรมแล้วเนี่ยมันก็คือเราได้เพื่อนใหม่ๆเหมือนกันเนาะซึ่งเพื่อนกลุ่มเนี้ยมันก็ทำให้แบบ มันมันแตกต่างจากเพื่อนที่มาเรียนด้วยกันน่ะก็คือเพื่อนที่เรียนน่ะเราอาจจะคุยกันได้เรื่องเรียนแล้วก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนจากต่างชาติเข้ามาไต้หวันเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็จะมี เหมือนคุยกันได้ในบางประเด็นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราเข้ามาทำกิจกรรมกับชมรมต่างๆไม่ว่าจะในหรือว่านอกมหาวิทยาลัยเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่มาเข้าร่วมชมรมแน่นอนว่าก็ต้องเป็นคนไต้หวันเนาะมันก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่เราจะได้แบบว่า make friend กับคนไต้หวันคน local นะแล้วก็ลองได้สัมผัสประสบการณ์แบบว่าเอ้ยเขาไปเที่ยวที่ไหนกันเขาไปกินอะไรกันเขาทำอะไรซึ่งมันก็จะแบบแตกต่างไปจากสิ่งที่เราได้จากจากเพื่อนในกลุ่มที่แบบมาเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำให้หลายๆคนลองทำนะคะเวลาที่มาเรียนไต้หวันแล้วค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะจริงๆก็คือแชร์กันไปเยอะแล้วแหละ ก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันอธิบายยากอะเรื่องความรู้สึกเรื่องประสบการณ์มันต้องมาลองเองก็ยังไงอย่าลืมถ้ามาไต้หวันแล้วมาลองทำกิจกรรมแล้วก็ ทำแล้วเป็นยังไงมาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีค่ะ